สวัสดีครับ วันนี้มาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับ ผมจะพูดอย่างนี้นะครับ พระสมเด็จเนี่ยเถียงกันเหมือนไก่กับไข่เนี่ยครับ คนนั้นก็ว่าอย่างนั้น คนนี้ก็ว่าอย่างนี้ครับ แต่จริงๆอ่ะมันเป็นแบบไหนนะครับ บางเซียนก็บอกว่าดูให้ดูพิมพ์นะครับ บางเซียนบอกให้ดูพิมพ์ ดูตำหนินะครับ ซึ่งอันนี้ก็ขัดแย้งกับความรู้สึกผมอยู่ครับไอ้ดูพิมพ์ดูตำหนิเนี่ยครับ เพราะว่าผมคิดว่าสมัยก่อนเนี่ย สมเด็จท่านคงจะไม่เน้นเรื่องพิมพ์เรื่องตำหนิอะไรหรอกครับ เพราะว่าช่างก็ไม่ใช่มีช่างคนเดียวนะครับ ช่างก็มีหลายช่างนะครับ แล้วแต่สถานที่นะครับ เพราะท่านก็ไม่ได้ทำอยู่วัดเดียวนะครับ ท่านก็ทำหลายๆวัดนะครับ แต่ผมจะให้ความสำคัญกับการเซตตัวนะครับ เซตตัวขององค์พระนะครับ ที่เซียนชอบพูดกันว่าบ่อน้ำตาหนอนด้นนะครับ แต่อันที่จริงนะไม่ใช่บ่อน้ำตาไม่ใช่หนอนด้นนะครับ มันเป็นการเซตตัวของพระที่มีอายุนะครับ ราดำก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นราขาวนี่แหละครับ การเวลาผ่านไปก็ความชื้นก็แห้งออกไปนะครับ จากราขาวก็เป็นราดำนี่ครับเนี่ยติดที่องค์พระนะครับเนี่ยแล้วก็ซึมลึกเข้าไปในเนื้อพระนะครับ เนี่ยครับ นี่แหละครับ ซึมลึกเข้าไปในเนื้อพระ แล้วทีนี้ก็แล้วแต่โวหารของใครนะครับ ที่จะเยี่ยมยอดกว่ากัน มีพูดให้เศรษฐีเอ่อได้เชื่อถือขนาดไหนนะครับคราบขาวๆเนี่ยเขาก็บอกว่าคราบแคลเซียมขอโทษครับ แคลเซียมนะครับ ผมก็ยังค่อยพูดไม่ค่อยถูกเลยครับ แล้วก็บ่อน้ำตานะครับ เนี่ยครับเนี่ยอย่างนี้เขาจะเรียกว่าบ่อน้ำตา ภาษาเซียนก็พูดครับ แต่ว่าภาษาคนซื้อนะครับ คนซื้อพระดูไม่เป็นครับ บ่อน้ำตาก็น้ำตานะครับเออบ่อน้ำตาหนอนด้นเนี่ยก็ฟังเซียนอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้คนซื้อนะไม่มีความรู้นะครับ จะบอกให้ คนซื้อเงินเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยเขาไม่มีความรู้เรื่องพระนะครับ ก็ไว้ใจยี่ห้อของคนขายนี่นะครับ คนขายมียี่ห้อเขาก็สบายใจ แต่อันนั้นไม่รู้ว่าได้แท้หรือได้เก๊เลยครับเนาะเออเราก็ฟันธงไม่ได้นะครับ ที่แน่ๆก็คือ เซียนนะครับจะรู้ดีว่าพระนี่มีอายุขนาดไหนนะครับ และ คำว่าเซียนมาจากไหนครับ เซียนก็เหมือนกับเซียนโค่นเซียนเซียนตัดเซียนที่เรา ดูกันสมัยก่อนนะครับโจสิงฉือ หรือว่าโจเหวินฟ้าอะไรพวกนั้นนะครับ คือทำยังไงขายพระได้ก็เรียกเซียนนะครับ เออพูดยังไงให้เขาซื้อได้ก็เรียกเซียนนะครับ แต่ แต่มันก็จริงๆนะครับเพราะว่าคนซื้อเนี่ยเขาก็ไม่มีความรู้เรื่องพระนะครับ ไม่มีความรู้เลย ให้แกสวยเชื่อใจเซียนนะครับ แต่ว่าขายได้แต่ไม่รู้ว่า จะต่อได้หรือเปล่านะครับ แต่เซียนซื้อเซียนเนี่ยขายได้ต่อได้แน่นอนครับเพราะเขารู้ครับ อันนี้ก็ไม่เถียงนะครับ เซียนแท้ต้องขายพระได้ครับถ้าเซียนเก๊ ขายไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีคนเชื่อถือไม่มียี่ห้อ ครับผม ถ้าไม่มียี่ห้อก็เหมือนกับรถก็เหมือนกับกางเกงยีนเนี่ยครับ ก็เรียกว่า เออ ยีนแรงเลอร์ยีนหนังไก่ไม่มียี่ห้อ ก็เหมือนเซียนที่มียี่ห้อแล้วนะครับ กับเซียนชาวบ้าน มันก็แตกต่างกันนะครับเพราะความเชื่อถือมันจะแตกต่างกันนะครับ คนรวยคนเศรษฐีเขาจะเสียเงินเป็นแสนเป็นล้านเขาก็ ดูเซียนห้างดูเซียนมียี่ห้อนะครับ อย่างเราเราท่านท่านเทขนาดไหนถือไปเขาบอกเก๊ เก๊มาแต่ไกลเก๊ยังไงครับเพราะหน้าตาไม่ใช่เซียนครับผม <laughs> ก็อธิบายแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เพื่อนๆ ผิดหูหรือถูกหูยังไงก็ต้องขออภัยนะครับผมพูดมาจากความจริงนะครับ ไม่ได้เสแสร้งไม่ได้แกล้งทำนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ความสมมุ่งมา่ปรารถนานะครับมีเงินแสนเงินหมื่นเงินล้านเข้าบ้านนะครับ โชคดีครับสวัสดีครับผม